ขอโทษค่ะ
ฉันหิว
ฉันหิวฉันหิวนี่ได้ยินบ่อยมากเลยฉันหิวฉันหิว all day all night เลยฉันหิวฉันหิวอืม
ฉันหิวเก่งจังเลยเก่งมากมาก
โอ้เก่งจังเลยเก่งมาก
อ๋ออ๋อขอบขอบคุณ
ๆอืม
ขอบคุณขอบคุณที่กดไลค์ค่ะ
โอ้เก่งจังเลย
อ๋อ ทุกคนฉันรู้สึกขอบคุณสั่งมือ
สั่งเหมอชอบมากฉันชอบสั่งเหมอมาก
ฉันชอบคุณ
เออนี่
ฉันรักคุณ <laughs> yeah
โอ้ยอยู่โอ้ยอย่าพูดเล่นดิคิดจริง
yeah ฉันชอบคุณ
อืมอย่าพูดเล่นเยอะ
ชาลีฉันชอบคุณอืม
อืมนี่คิดไปนู่นแล้วนะ
ฉันรักคุณ
อ่านี่คุณซ้อมภาษาไทยหรือบอกความในใจอยู่โอ้ยไอชาลีมันคิดเองนะกามินอืม
อืม 어, 또, 어, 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 익디, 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 again, 익디,
อีกที
익디.
อีกที
어, 또, 또 뭐 있지? 찬희유, 찬희유, 망망.
ฉันหิว
아,
ฉันชอบกินไก่
차,
นี่
찬 똥 낀 까이, 찬약 낀 까이.
เอ้ย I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  you were โอ้เยโอ้เย
어,
โอ้เย
아, 예,
เออไม่น่าเจอเลยนะเด็กนั้นอ่ะอืมโอ้เยโอ้เยโอ้เยอืม
어,예, 어, 예. 아, 예. 아, listen, 나 들, 듣고 싶어, 갑자기. 어, 예. 어, 예. 어, 예.
กามินอ่ะเดี๋ยวผมช่วยบอกให้ทุกคนกามินช่องค้างอ่ะผมช่วยบอกแล้วอ่ะกามินกามินช่วยหน่อยเร็วไอจะแคปหน้าจอบ้าง
아?
ไอจะแคปหน้าจอเหลือสองเปอร์เซ็นต์แล้วตอนนี้
ตอนนี้
<laughs> ทำไมมันน่ารักจังเลยวะโอ้เยโอ้เย
아, 아, 예. 어, 예.
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ one now one person กามิน
예. 어, 예. 어, 예.
เย่โอ้เย
어, 예.
เย่โอ้เย
어, 예. 어, 예.
เต็ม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 ทุกคนมาดูกามินทุกคนมาสังเกตการณ์ต้น